1 นาทีพรีเซนต์ให้โลกจำ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้ podcast วันนี้พบกับมินนะคะ ในหมวดหนังสือพัฒนาตนเอง 1 นาทีพรีเซนต์ให้โลกจำ คือเทคนิคเปลี่ยนคำพูดให้เป็นดั่งลูกธนู เฉียบคม ตรงเป้า ล็อกความสำเร็จ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็มีนามว่าคุณอิโตโยอิจิ เขานะคะเป็นอธิการบดีของ Yahoo Academia และ CEO Yahoo Japan และยังเป็นที่ปรึกษาบริษัทขนาดใหญ่และ Startup Japan มีประสบการณ์การทำงานสายธนาคารและการตลาดมากกว่า 10 ปีเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะจะเหมาะกับผู้ที่ทำงานบริษัทเนาะที่ต้องพรีเซนต์ให้กับเจ้านายหรือว่าให้กับเพื่อนร่วมงาน ก็ลองฟังแล้วก็ลองเอาเทคนิคในหนังสือเล่มนี้ไปใช้ดูได้นะคะ โดยคอนเซปต์หลักๆของหนังสือเล่มนี้นะก็คือ จะมีทั้งหมด 3 ส่วนหลักๆด้วยกัน 1. Pre เตรียมตัว บวกกับ Sent เตรียมสมอง เท่ากับ 1 นาที วิธีพูด ขั้นแรก Pre หรือการเตรียมตัวนะ ก็อันดับแรกในการเตรียมตัวก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องรู้จักผู้ฟังก่อน ต้องรู้ว่าจะพูดให้ใคร พูดให้หัวหน้า ให้เพื่อนร่วมงาน หรือพูดให้ลูกน้องฟัง พอหลังจากรู้แล้วว่าจะพูดให้ใครฟังเนี่ย ก็ตั้งจุดประสงค์ว่าจะพูดเพื่ออะไร เพื่อทราบ ก็คือเหมือนแบบ present ให้ทราบว่าต้องการจะ present เรื่องนี้ให้ฟัง หรือเพื่อขออนุมัติ อาจจะขออนุมัติงบประมาณประจำแผนกนี้ ประจำปีนี้ก็ว่าไป หรือเพื่อขอความช่วยเหลือ เหมือนกับว่าเราอาจจะกำลังติดปัญหาอะไรสักอย่างในแผนกนี้ เราก็ present เพื่อขอความช่วยเหลือจากเขา พอเสร็จแล้วก็ตั้งเป้าหมายในการพูดว่าเราเนี่ยจะแก้ปัญหา หรือว่าจะผลักดันโครงการ ขั้นตอนที่2 sense ก็คือการเตรียมสมอง หลักๆแล้วเนี่ยสมองของมนุษย์เราจะแบ่งออกได้เป็นฝั่งตรรกะและความสร้างสรรค์ สำหรับฝั่งตรรกะก็จะมีพลังแห่ง3ที่ทำงานอยู่ ซึ่งก็มีข้อสรุป บวกกับข้อสนับสนุน3ข้อ ข้อสรุปเนี่ยก็คือชัดเจน เชื่อมโยง เรียบง่าย แล้วก็ถ้าหากว่าพูดอยู่แล้วสับสนก็ให้ลองยิงมุกดูก็ได้ ส่วนฝั่งสร้างสรรค์เนี่ยก็มีหน้าที่แปลงเป็นภาพ เช่นถ้าเพื่อนๆกำลังจะ present เรื่องการอนุรักษ์ต้นไม้อะไรเงี้ย ก็ จะแปลงเนื้อหาเกี่ยวกับการอนุรักษ์ต้นไม้ออกมาเป็นภาพต้นไม้ในสมองให้เพื่อนๆได้ เวลาที่เรา present ไปอย่างเงี้ยเราก็จะนึกออกในหัวว่าโอเคเรื่องที่เรา present เนี่ยมันมีภาพแบบนี้นะ มันก็จะทำให้เรา present ได้ smooth มากขึ้น แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย1นาทีวิธีพูด ก็1นาทีวิธีพูดนะก็จะมีทั้งหมด3วิธีด้วยกัน ก็เดี๋ยวลองฟังดูว่าวิธีไหนเนี่ย ที่ควรจะนำไปใช้ ให้เลือกวิธีที่น่าจะโน้มน้าวใจคนฟังให้ได้มากที่สุดนะคะ วิธีแรกก็คือ SDS Summary Detail Summary ก็คือสรุป ตามด้วยรายละเอียด แล้วก็จบด้วยสรุป ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างสถานการณ์มา1สถานการณ์ เดี๋ยวจะนำไปใช้ในทุก3ข้อเลยนะ ก็คือสถานการณ์เลิกสูบบุหรี่ จะเริ่มด้วยมาเลิกสูบบุหรี่กัน ก็คือเริ่มด้วยสรุป แล้วก็ตามด้วย รายละเอียด ซึ่งก็คือเพราะ 1. ทำลายสุขภาพ 2. ผลร้ายต่อคนรอบตัว 3. การเลิกไม่ยากอย่างที่คิด แล้วก็จบด้วยสรุป ซึ่งก็คือ ดังนั้นมาเลิกกันเดี๋ยวนี้เลย ต่อไปแบบที่2 prep point reason example แล้วก็ point หรือเริ่มด้วยประเด็น ต่อด้วยเหตุผล ตามด้วยตัวอย่าง แล้วก็จบด้วยประเด็น ตัวอย่างเหมือนเดิมเนาะ ก็คือการเลิกสูบบุหรี่ มาเลิกสูบบุหรี่กัน อ่ะ อันนี้คือประเด็น เริ่มด้วยประเด็น แล้วก็ต่อด้วยเหตุผล ซึ่งก็คือ เพราะบุหรี่ทำลายสุขภาพ อ่ะ อันนี้คือเหตุผล ตามด้วยตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือ จากสถิติผู้สูบบุหรี่จะเป็นมะเร็งในปอดมากถึง 97% จบด้วยประเด็น คือ ดังนั้นเราควรเลิกสูบบุหรี่ วิธีสุดท้ายก็คือ PSCF Problem Change Solution Future เริ่มด้วยปัญหา ตามด้วยการเปลี่ยนแปลง วิธีแก้ แล้วก็จบด้วยอนาคต ปัญหาเดิมนะก็คือการเลิกสูบบุหรี่ แต่ว่าอันนี้จะเป็นปัญหาการสูบบุหรี่ในครอบครัว ก็จะเริ่มด้วยปัญหาก็คือปัญหาการสูบบุหรี่ในครอบครัว ตามด้วยการเปลี่ยนแปลงคือ จึงเริ่มโครงการแพทย์แนะพ่อหยุด ตามด้วยวิธีแก้คือ วิธีคือแพทย์จะเป็นที่ปรึกษาการลดบุหรี่ในครอบครัวอาสา แล้วก็จบด้วยอนาคต ก็คือเพื่อลดจำนวนครอบครัวที่มีพ่อแม่สูบบุหรี่ ก็ ลองเลือกวิธีที่น่าจะเหมาะสมกับเรื่องที่เราจะพูดก็ได้ แล้วก็ดูว่าวิธีไหนเนี่ยน่าจะโน้มน้าวใจคนฟังให้ได้มากที่สุดนะคะ สรุป 1 นาทีพรีเซนต์ให้โลกจำ ก็ขั้นตอนในการพรีเซนต์ภายใน 1 นาทีนะ ก็จะมี 3 ขั้นตอนด้วยกัน ได้แก่ pre เตรียมตัว โดยในการเตรียมตัวเนี่ย เพื่อนๆก็จะต้องรู้ก่อนว่าผู้ฟังคือใคร แล้วเราพูดไปเพื่ออะไร แล้วเรามีเป้าหมายแบบไหน ต่อไปคือ sense หรือว่าการเตรียมสมอง แล้วก็เมื่อเตรียมตัวเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เตรียมสมองทั้งซีกตรรกะและซีกสร้างสรรค์ ให้พร้อมสำหรับการ present เพราะว่าในการที่เราจะ present เนี่ยคือเราต้องมีภาพในหัวชัดเจน แล้วก็เรื่องที่จะพูดชัดเจนว่าเราต้องการจะสื่อสารเรื่องอะไรเนาะเราก็ต้องเตรียมพร้อมทั้งเนื้อหาและภาพไว้ในหัว และจบด้วย1นาทีวิธีพูด เมื่อเตรียมทั้งตัวเตรียมทั้งสมองเสร็จแล้ว ก็ให้เริ่ม present ในเวลา1นาที ก็เลือกวิธีที่คิดว่าน่าจะโน้มน้าวใจผู้ฟังให้ได้มากที่สุดนะ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้ประโยชน์จาก podcast ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ